เอา มันจะมาแล้วครับทุกคน โอ้ยฝนมันยังไม่หมดได้ล่ะดู โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอาลงแล้วเด้ โอ้โห เราก็นึกว่าฝนจะหมดแล้วยังไม่หมดนะครับ โอ้ย เสียมอส ทำโออ่ะฉันสน อะ ทำโอป่ะ <laughs> นี่มันตกแล้วเนี่ย นี่เรียบร้อยครับ ฮะ ตกแล้ว มามามายังวิ่งได้อยู่ อ้าว วิ่งไหมนี่วิ่งไหมนี่ อ้าวยังไม่หยุดยังไม่หยุด ไปด้วยไปด้วย ระวังระวัง วิ่งต่อไหมนี่ สวัสดีครับ อ้าว ใครอยู่ในนี้นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
มานั่งรถเล่น
นั่งรถเลน โอ้
โอ้หนัก
อู้หนักเลยเนี่ย
หนักเลยแหละจอดอีกหลายวันแหละ
ฮะ
จอดอีกหลายวันนะ สอง
เอาจอดอยู่บ่
สามวัน ไม่ถ้ามันท่วมก็จอด
หืม
ถ้าท่วมก็จอด
อ๋อ อยู่ในโนกัมพูเชียวะ
กบเจีย
ไอเขาเรียกคัมโบเดียวะ เอ๊ะ
ครับ
คัมโบเดีย ใช่ไหม
ใช่
เออ นักร้องอะไรนะที่แรปแรปนักร้องแรปอะฮะอะไรนะ ไออะไรนะ ฮะ
เคยฟังไหม
นักร้อง ฮะ
ชื่ออะไรนะ
เคยฟังไหม
รู้จักไหมนักร้องแรปอะที่ดังๆอะ
อ๋อฟอนดา
วันดาน่ะ
ใช่
เออ ดังนะวันดาน่ะ
ดัง
เออ
ร้องเป็นไหมนี่
รอง
เป็น
รองวันดาเจสดับเด็กกันดิ
นี่เปิดเพลงเลย
โอ้หนักเลย โอ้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 
โอ้รุนสิ
โอ้หนักเลยเนี่ย นนกลับยังไงนี่
เดี๋ยวน้องมารับ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปส่งอะไรตัว
ฮะ มันออกมาแล้วออกมามันออกมาแล้ว
ฮะ เอาออกมาแล้วบ่ เดี๋ยวไปดูรถหน่อยนะ
เดี๋ยวโทรถามก่อนว่ามันมา
สรุปเอาช่างไหนซ่อมเนี่ย
น่าจะช่างนิวอ่ะ
ฮะ
น่าจะช่างนิว
ช่างนิว อืม ดีนะนี่มีรถสำรอง งาน
ถ้าไม่มีเสียงานเลยเนาะ
เออ
ฮัลโหล ไม่ต้องให้มันมาแล้วเด้อ
ออกมาถึงไหนแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวพ่อไปส่ง ยังไม่ออกมา
เออ
พอดีเลย กลัวแต่มันหลายสูบแล้ว
มันต้องรื้อดูแล้ว
ถ้ามันไม่ใช่แค่สูบเดียว รอบสูงด้วย
ฮะ รอบสูง
นั่นแหละมันพังตอนน่าจะรอบสูงอ่ะ
อืม
ไปถามลานยางมา
ว่ะ โอ้ อันนี้ก็คือ ให้คนอื่นมาขับพังนะครับก็ไม่รู้ว่าขับแบบไหนหรอกเราก็ไม่รู้นะ
นั่นเลยถ้าขับเองพังนี่ ก็นี่อยู่เนาะ
อืมแต่รถมันไม่น่าพัง
นั่นแหละรถเครื่องอย่างกิ๊บเลย
อืม
เครื่องอย่างนิ่งเลย ไม่มีอาการไม่มีอะไร
แสดงว่าซัดรอบสูงมาแน่นอน
ขับตอนเช้าวิ่งเลยถามดูขับตอนเช้าวิ่งเนาะ วิ่งปกติเลยอ่ะ
เนาะ
ขับให้มันขับ
เป็นบทเรียนตัวเป็นบทเรียน
ขับแค่ครึ่งวันเอง
อืม
นั่นแหละ ต่อไปก็ไม่จ้างแล้วเนาะ
เออ
เลิกแล้ว
เออ
บทเรียนราคาแพงเลยทีนี้
น่าจะหมด ประมาณ สามสี่หมื่นได้อยู่นะ ลักษณะเนี้ย แต่ผมยังไม่ได้เห็นอาการรถเลย
ไม่กล้าสตาร์ท
โอ้ยดูมันมาแล้วมันก็หายไปครับ เออ
มาแทบจะลื่นแล้ว
ไม่มันเละถนนเลย
ดูดิ
ดีนะนี่ยังไม่ได้เท
แต่มันมาแป๊บเดียวน้ำก็เยอะดูได้สิดูอะ
มันมันไหลลงมานี่ไงเนาะ
อืม
มานี่
อ๋อทำไมกระจกมันไปอยู่งั้นอ่ะ อันนั้นก็กระจกแตกอีก เอาไปซ่อมอยู่บ้านเซติน
บอกเป็นไรเมื่อกี้เมื่อคืนอะทำไหมแล้ว
นะ
บอก
ไหน
มันเมื่อคืนมันโยกไม่ใช่นี่
ถอดเบาะมาทำอะไร
ทำเปลี่ยนน็อตทำน็อตใหม่
บอก
เปลี่ยนบูทตัวนี้ใหม่บูทมันหาย
เอา
<laughs> จอดแล้วให้จอดแล้ว
นอนเลย
เห็นก็พริบไฟใส่แล้ว
ดินหมดเปล่า
ไอ้ เต็มแล้วมั้ง วิ่งดินไม่ได้แล้วนี่
ได้
ฮะ
ไม่ได้ ถ้ามาหนักกว่านี้อีกไหนนอนรายวัน
มันเต็มแล้วนี่
โอ้ดูไปล้างรถไปนู่นน่ะ นู่นน่ะ มีปัญหาไหมนี่รถคันนี้
ขับสบายเลย
นะ
ขับสบาย เอก็เย็น
โอ้ไม่เย็นยังไงเพิ่งทำมาเนาะหมดตั้งห้าพันเจ็ด โอ้ ยังไม่ได้จ่ายเขาเลย
ทักไปบอกยันเจ้าว่าเอ เอเย็น แกบอกว่าแน่ <laughs> เอเย็นเกินไป
ไม่เย็นยังไงเนาะหมดตั้งห้าพันเจ็ดเออ
น่าจะล้างหม้อน้ำน่าจะดีกว่าเนี่ยล้างอ่ะไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำอ่ะ
เออ
สนิมเต็มเลย
ว่ะ
นั่นเลย
เออไม่ได้ถ่ายสักทีแล้ว
ถ้าถ่ายซื้อนั้นเลยบอกหล่อเย็น ซื้อหล่อเย็น
ว่างก็ถ่ายหน่อยวะ
นั่นเลย เอาหล่อเย็นแบบนนท์อ่ะหล่อเย็นฮีโน่อ่ะ
อืม
ความร้อนไม่ขึ้นเลยเนี่ย ทำตั้งแต่ทำปั๊มน้ำมา ความร้อนอยู่ต่ำกว่าตรงกลางอย่างเงี้ย
คันนี้ก็ไม่ขึ้น
อันนี้มันก็มันก็เตลิดตรงกลางนิดหนึ่งแต่มันก็คงที่ไง
อืม
แต่ขนาดมันไม่ถึงตรงกลาง
จานชูอยู่ทำอะไรจานชู
มันจูอยู่อันนั้นนะขุดคลอง
อันนี้ไม่ขับแมคโครป่ะ ฮะขับแมคโครเล็กป่ะ อายุเท่าไหร่นี่
สิบเก้า
เอ้าเท่ากันป่ะนี่
เอาเลย
เท่ากันเลยเนี่ย หน้าตาเกือบเหมือนเหมือนกันเลยเนี่ย เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะ <laughs> โอ้ดู
แกจะไปขอนแก่นด้วยนี่พรุ่งนี้
นี่นะ
ขนเหล็กขนเหล็ก
อ๋อดัชนาสงสัยจานโซนเนี่ยจะลอยอ่ะหินหมดเลยนะนี่ดูเหลือนิดเดียวเนี่ย ดูอะ ไปพาไปดูรถหน่อยสิ
ไปดูรถไหมพี่ ตามไป
โอ้ ภาพ ยกหัวดูสิ
เดี๋ยว ต้องผ่าน
อะไร โอ้ย สงสารรถเลย
เนี่ยลืม
หนักเหรอ
ฝาข้างเอ้ยฝา
อ๋อ ต้องเปิดอีก
เอาให้มาช่วยยก
<laughs> ยกแบบหนักนี่
จอดเครื่องแล้ว
โอ้ย โอ้
เนี่ยมันออกจากกันเนี่ย
ออกจากนี่ไง
แต่ยังไม่ได้ดูดีเลยว่ามันมีอะไรแตกไหมข้างนอก เมื่อวานรีบกลับบ้านเลย
ไหนลองส่องดูดิ มันออกตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยน่าจะออกตรงนี้
ตรงไหนอีก
ฝานี่เปิดก็ออกตอนสตาร์ทแกถ่ายมาให้ดู
ฮะ
ฝาเนี่ยเปิดอะพุ่งออกดิ
อ๋อฝานี่นะ
เนี่ยแล้วก็ประเก็นฝาดูอะ
หึ
เนี่ยประเก็นฝาดูออกหมดเลย เนี่ย
ฝั่งนู้นล่ะ โบไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ลื้อดู
โบไม่เป็นไรใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวถอดโบ เนี่ยโบก็หมุนแบบปกติเลย
เออโบก็หมุนเลย ถ้า ถ้าฝุ่นเข้า
ก็
โบก็ต้องพังก่อนใช่ไหม
ว่า
อืม
เครื่องเครื่อง น่าจะเครื่องพัง ว่าเมื่อวานผมจ้างคนขับเลย เราเพราะว่าผมไม่ได้ขับเองเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
เดี๋ยวลองสตาร์ทดูอาการนิดหน่อยครับ
ไม่ต้องสตาร์ทนานหรอกมั้ง
แป๊บเดียว
อยากสตาร์ทเลย
เออมันก็ต้องลองดูแหละนิดนึง จะได้รู้
เราไม่ได้เคยฟังนะ
อื
โอ้ชาร์จละลายหรือเปล่าวะ
ม
เสียงอันนี้เลยแจ๊ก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 เลย
เจียงท่อ
ฮะ
เอาท่อออกเลย
ไม่เสียงในเครื่องอ่ะ
เมื่อกี้ท่อเลย
มันเอาออกไม่ได้มันติดต้องจับไว้
ไหน เปิดฝาดู
ฝานี้นะ
อืม
ควันเต็มเลย
โอ้
พุ่งเลยอ่ะ ควันเต็มเลย
แหวน แหวนหักแล้ว
อู้หลายลูกอยู่นะนี่เครื่องมันไม่มีกำลังเลยเนาะ
อืมแหวนหักเรียบร้อย
ตายเลยอ่ะแบบนี้ แย่เลยครับ
ควันขาวแล้ว
ออกเป็นรอยแล้วดูเสียงสูบแก๊ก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 เสียงเครื่อง กลัวจะชาร์ปเลย
ลองแกะดูแล้ว
แต่ไม่มีกำลังเลยนะสตาร์ทแบบฝืดเลยเนี่ยปกติมันฝืดตึมเลยเนาะแต่อันนี้มันเสียงเสียงไดมันฝืดอะ
นี่มันสตาร์ทติดได้เลยเนาะ
เสียงไดมันฝืดอะเสียงไดมันลากแบบเออแบบแบบแบบเหมือนรถแบบลูกลูกติดอะ
แต่มันก็สตาร์ทติดง่ายเลย
ก็ติดไหมก็มันมีสูบอื่นไง ไม่แต่ปกติมันแบบไดมันจะหมุนแบบวืดตึมเลยไงแต่อันนี้มันเออแบบฝืดๆอะ
อืม อ่ะ มีแต่ลองแกะดูแหละถึงรู้
นั่นเลย
ว่า
เครื่องสั่นอย่างแรงอะ
ยังไง
ยกไหม
แต่นั่นน่ะอู้ไอ น้ำมันเครื่องดันออกฟูดเลย
ตายเลยแบบนี้เย่
โอเค ได้บทเรียน
เคยคิดเลยครับว่าว่าจะขับรถเครื่องพังแต่ผมไม่ได้ขับไง
อันนี้คือจ้างคนขับนะครับก็ ไม่รู้ว่ายังไงเขาขับยังไงนะเราก็ไม่รู้นะครับเขาก็บอกว่าขับดีๆก็พัง เออ
ผม
เขาบอกขับดีๆก็พัง
ผมว่าจะรักษาคนรักษารถ
อืม
ให้มันอยู่กับผมได้นานที่สุด มันก็พังครับ
มันใช่ไหมขับดีๆก็พัง
แต่ก็ไม่เป็นไรครับบทเรียนเป็นบทเรียนของเรา
เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวลากไปซ่อมบ้านเสียตินมั้ง อืม
สั่นยังน่ากลัวเลยอ่ะ